ข่าวดีแชร์ได้
หมอตาสัตว์หรือจักษุสัตวแพทย์ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้จะพาไปรู้จักกับหมอตาสัตว์หรือจักษุสัตวแพทย์ หมออูและหมอปุ๋ย เป็นหมอม้าจากโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่คณะสัตวแพทย์มหานครที่มาตรวจตาให้กับม้า
รู้ไหมครับว่าสัตวแพทย์เนี่ยนอกจากจะแบ่งความถนัดตามประเภทสัตว์แล้ว ก็ยังมีการแบ่งความถนัดตามระบบของร่างกายด้วย วันนี้หมอจะแนะนำให้รู้จักกับหมอตาครับ ปกติหมอตรวจตาได้เบื้องต้นเท่านั้นครับ หากต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทาง หรือมีหัตถการที่ advance ขึ้นเนี่ยก็จำเป็นต้องให้หมอตามาช่วยตรวจครับ ในในการตรวจเฉพาะทางก็จะมีการวัดความดันลูกตา ดูจอประสาทตาย้อมสีตา โอ้โห ตรวจละเอียดมากครับ รู้ anatomy ปกติของสิ่งที่เราตรวจ รู้การทำงานในภาวะปกติของสิ่งนั้นๆ แล้วเราถึงจะรู้ว่าเวลามันผิดปกติเนี่ยมันผิดปกติไปยังไง ตัวแพทย์เนี่ยก็เหมือนหมอคนครับ เป็นหมอเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความชอบและความถนัดที่แตกต่างกัน เคสไหนที่มีแนวโน้มว่าจะ complicate เราก็ส่งต่อให้หมอเฉพาะทางเพื่อให้น้องม้าได้รับการดูแลที่ดีที่สุดครับ
เคสไหนที่ยากและซับซ้อนก็จะส่งต่อให้หมอเฉพาะทางเพื่อให้น้องม้าได้รับการดูแลที่ดีที่สุด